<laughs>
โอ้ตาวอ่ะ
กินขี้กับออสก็ได้นะเนี่ย
เอ้ยที่มันจริงเหม็น
แล้วทำไมอ่ะผู้หญิงชวนกินขี้กินดิ
ไม่เอาหรอกค่ะออสมาคนเดียว
อีตาเก่งมากเอ้ยอ่ะ
รอออสป้อนข้าว
ได้จ้าเดี๋ยวกับพ่อไปด้วยนะ
เอาพ่อออสไปทำไมแล้วไป
โอเค
เอ๊ะเก่งมากเอ้ยอ่ะ เก่งอ่ะไอ้ตา
เดี๋ยวมากินข้าวกันนะ
จ้า
ร้องเพลงให้เราฟังด้วยนะ
จ้า
ใครช่วยพาลูกชายกูไปโรงพยาบาลหน่อยเถอะวะ
เดี๋ยวชนแก้วกันนะ
เออจ้าจ๋า
ลูกชายกูเป็นอย่างเก่าอีกแล้ว
พ่อ จริงมาก
จริงเหรอครับพี่ออส
จริง
แต่พี่ออสจะผู้หญิงกระดาวได้ยังไงอะ
อันนั้นมาละพ่อ
เมื่อกี้อันนี้ดาวไม่ใช่พ่อ
อ๋อพ่อ เธอมาหน่อยมาหมด
ปะโทจีบสาวไม่บอกน้ำมันหมดได้ไงอะ
ทำไมพ่อก็เติม500อะพ่อ
ไม่เติมเต็มถังอะ
ไม่มีตังค์
เวลาคุยผู้หญิงทำไมตาเตอนี่หวานแหววอ๋อ
พ่อ
เอานี่พอเลยเนี่ยเอานั่งก่อนนั่งก่อน ถ้าเกิดรักดาวเอาดาวไปอยู่ด้วยคนได้ไหม
ไม่ได้
เอาทำไมอะ
ไม่รู้ชี
ในคลองมีปลาไหม
ไม่มี
มีอะไรมั่ง
ปิง
มีปิง ปิงหน้าตาเป็นไง
ฮะ เหรอ
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอูและก็วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ ลูกออสสวัสดียังสวัสดีก่อน
ครับ
นะครับ พบกับรายการลูกทุ่งบ่าวเสียงป่องนะครับ ในช่วง ชั่วโมงของผมอูเชิญยิ้มและพี่ชูศรีเชิญยิ้มเดี๋ยวพี่ชูศรีเชิญยิ้มจะขึ้นมานะครับ แต่ตอนนี้ส่ง น้องออสมาก่อนแขกรับเชิญพิเศษของเราน้องออสสวัสดีนะคร
ครั
บั
บ
เมื่อกี้มีคนทักคำถามไม่ได้ยินเสียงเลยไม่ได้ยินเสียงออสร้องเลยเรายังไม่ได้เปิดไมค์
ใช่
เรายังไม่ได้เปิดเป็นเพลงเปิดเป็นเพลงเปิดรายการก่อน
จะจัดการก่อน
ครับแต่วันนี้เรามาคุยก่อนนะวันนี้เราออสวันนี้ออสว่างใช่ไหมมาจัดรายการกับอู
ครับ ใช่
วันนี้เราไปไหนกันมา
จากที่เช้ามา
จากเชิงเทราไปทำไม
ไหว้
ไปไหว้อะไรนี่ผู้ใส่ไม้ผู้ใส่ไม้
วายเนตร
ไหว้พระพิฆเนศ
ครับผม
แล้วมีทำอะไรกันบ้างวันนี้ทำพิธียังไงบ้าง
มีอะไรก็มี บ้านผม
มีบ้านออส
ใช่
แล้วมีใครมั่งมีใครไปมั่งมีใครไปมั่งเริ่มแต่
ไม่มี ไม่ปอ
แม่ปอ
พี่โอ
อู
พ่อ
พ่อไหน
พ่อฉีไง
พ่อสีเอาพ่อสีแล้วใครอีก
พี่ออด
พ่อออด
แม่
แม่
อืม
แล้วใครอีก
น้องนำมา
น้องจะมาแล้วใครอีก
มีปอ
แม่ปอไปแล้วแล้วใครอีก พี่อะไรนะ
ตุย
พี่จุ๋ยแล้วใครอีกนะ
น้ำชวน
อ๋อสมส่วนแล้วใครอีก
เห็นไหม
แม่อะไรนะ
แม่ ปอ
แม่ทองใส
จงใจแน่นอน
ทั้งหมดกี่คนไปทั้งหมดกี่คน
สองคน
สองคนพูดมาตั้งเยอะไปทั้งหมดสองคนนะครับ
โอ้
ครับ
ปากยีดิโอ
ปากดี
หลา
<laughs> ถูกอ่ะแล้ววันนี้ไปทำอะไรมามั่ง
ไม่ไปมาก็ขึ้นของมากอะมา
อะไรนะ
ขึ้นของมา
ขึ้นของไปขึ้นของที่ไหนเราไปไหว้พระพิฆเนศมา
ใช่ เอาไว้เด็ดมา
ก็ทำกับพระพิฆเนศทำพิธียังไงมั่ง
ไม่ใช่ไม่มีเลย
มีดิเนี่ยมีอยู่ในรูปเนี่ยที่อูส่งไปอะ
ไหน อ๋อ
ทำอะไรนะพิฆเนศทำอะไรนะ
ไหว้พระ
เจิมหน้าผาก
เชื่อมจะผาก
ใช่แล้วก็ครอบ
ครอบ
เศียร
จมเฉียน
ครอบเศียรพระพิฆเนศ
เนเนต
ใช่ไหม
ใช่
แล้วเขาทำพิธีอย่างเขาท่องยังไงนะ
เอามา
ท่องยังไงนี่เธอมา ท่องยังไงเขาท่องยังไง
เดี๋ยว ดู
เราอูเลื่อนมาให้อูเลื่อนให้ เขาท่องยังไงท่องยังไง
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
นะมหาโต
นะมหาโตให้อูท่องตามใช่ไหมโอเค
ใช่ นะหาโต
หะหะโต
นะมา
นะมา
จาโปตัสสะ
จาปุตตะ
เนี่ยค่ะเอาโต
อะคะหะโต
หะหาโต
หะหะโต
นะมา
นะมา
จาโปตัสสะ
จาพุทธัสสะ
พุทธังกาโปตกาโปตาม
พุทิธังกปกรณ์ปกาจามิ
อาโปจิอาโนอาโตกากากังโค
อาติอโนกะจังโค
คังคังจะมามิ
กังคังนามามิ
อาปจิอาโนหาโตคากากังโค
โอ้ยเอาใหม่ดิอูจำไม่ทันเอาใหม่
คังคัง
คังคัง
นะมา
นามา
นะมามิ
นามามิ
ปีจุงปีจุงกาตหายะ
ปีจุงปีจุงกะกะท่ายะ
เจหาปัญจยิลากจตามะ
ตีจะเอาใหม่ดิเอาปีจุงปีจุงใหม่ดิทำไม่ทัน
ปีจุงปีจุงกาตหายะ
ปีทุงปีทุงจะไปทิ้งขยะ
ไอ้
<laughs> ทำไม
นางาปัญจยิลากจามะ
จาจามะ
เจกาปัญเจ
ประจำปันเต
ปีจุงปีจุงเจตหายะ
มีถุงไว้ใส่ขยะ
ไอ้
<laughs> ทำไม
โอ้ย
อ๋อไม่ใช่เหรอ
อาปัญจ
อ๋อมัน
ยิลากจามะ
นี่จาจามะ
ไม่ได้อย่ามาดูนะ ปัจเจนะ
เอาปะเต
เนี่ยกับปัญเจอ่ะ
เอาจากปันเตเอา
ปาจุงไปจุงอาหารยะ
ไปทิ้งมีถุงไว้ใส่ขยะ
เยี่ยม
ใช่ป่ะโอ้ยังถูกอีก
ใช่ ปัญจยิลากจามะ
ขออีกที ขออีกทีครับพี่ออส
ได้ ไปจุงไปจุงหายะหายะ
ปีทุ่งปีทุ่งขยะขยะ
ดาปัจจยิลามะ
อาจจะปัจจะไม่ได้ละเอ้า
เดี๋ยวมาปันเจ
เอามาปันเต
ปีจุงปีจุงแต่หายะ
มีถุงเอาไว้ใส่ขยะ
ไอ้
ไม่
ไอ้
โอ้ยมือขาด
อย่าปัจจยิลามะ
วันดับประสาทจามะ
เออเดี๋ยวกับปาเต้
อันดับปันเต้
ไปบังนะ
ฟังอยู่
เนี่ยปาเต้นะ
เอาต้องทางเอาสเต็ปด้วย
ได้
นี่สวดมนต์หรือเต้น
เนี่ยปาเต้นะ
เอาเต้นด้วย
เนี่ยปาเต้
นี่อย่างนี้เลย เอาใหม่เอาใหม่เอาลองทำให้อูดู
เนี่ยกับปันเต้
เป็นปันเต้
ไปจงห้าเนี่ย
มีถุงมาใส่ขยะ
เยี่ยม
เฮ้ยถูกด้วยเว้ย
ไปจงห้าจ้ะ
มีถุงมาใส่ขยะ
นะครับป้าตาจะได้ปะ
ก็จะโอ้พอแล้ว ไม่ต้องนอนกันแล้วสวยอย่างเงี้ยสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับ
ครับครับ
สวัสดีพี่เล็กอย่างพี่เล็ก
ครับ
พี่เล็กพี่ชายพี่จุ๋ยอันเนี้ย
ไปดูเนี่ย
พี่ชายพี่จุ๋ย
อ๋อดีครับ
สวัสดีครับนี่พี่จุ๋ยเข้ามาออสหยุด ไป
เออ
หยุด หยุดอยู่งี้นะโอ้
โอ้ ปากดี
ปากดีอะพี่จุ๋ยบอกพี่จุ๋ยปากดี บอกดิพี่จุ๋ยปากดีก่อน
ปากดีจุ๋ย
กินนะจุ๋ยเพลงงานบวชเนี่ยใช่เปล่า เดี๋ยวก่อนนะ
โอ้นี่
อูหาไม่เจออูไม่รู้จักชื่อเพลง
พิมพ์เลยพิมพ์ดิพิมพ์
พิมพ์ก็พิมพ์อยู่นี่ไง มีการบอกให้อูพิมพ์ด้วย
น่ะ โอ้
เดี๋ยว
ชื่อเพลงอะไรเมื่อกี้ลูก
ไก่จ๋าพ่อ
ไก่จ๋าเราร้องบันทึกแผ่นเสียงไปแล้วใช่ไหม
ครับผม
ร้องอัดไปแล้วลง YouTube ไปแล้ว
ครับผม
ก็กราบขอบคุณ FC
ครับ
ของลูกออส
ครับ
ที่อุตส่าห์เปิด YouTube ชม
โอ้ โอ้ชม
เขารักออสไง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นออสก็ต้องขอกราบขอบคุณแฟนคลับหรือว่า FC ของออสด้วย
ครับ
วันนี้ไปไหนมา
ไป จะจิตเจ้ามา
ไปฉะเชิงเทรามาไปทำอะไรครับผม
ครับ ไปไหว้เอเนต
พระพิฆเนศ
ครับ
แล้วก็ไปครอบด้วย
ข้อพิพาน
อ๋อที่หน้าผาก
ครับผม
เจิม
เจิม
แล้วออสตั้งใจป่ะ
จิตใจพ่อ
ตั้งใจไหม
จิตใจพ่อ
ตอนที่เขาเจิมหน้าผากออสนึกถึงอะไรลูก
จิตจองพ่อ
ถึงติงต้องแฮ่ไม่ใช่นึกถึงสิ่งที่ดีๆขอให้มีอะไร
อ๋อ
มีงาน
มีงานนะพ่อจะแม่
และ มีงาน
มีงานให้เงินพ่อแม่
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
ครับ
ออสต้องการอยากได้อะไรมั่งลูก
รถพ่อจีล้อ
เอาสี่ล้อเลย
ครับผม
แล้วก็เอาเกียร์ไหม
พ่อ
เอาเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้
เทวดาพ่อ
เอาเกียร์ธรรมดา
ครับผม
เอาสีอะไร
สีขาว
สีขาวไปดูไหมยัง
ย่างพ่อ
แล้วอยากได้ไหม
ได้
ตอนนี้มีเงินเท่าไหร่
30,000
30,000 รถขายเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ จะ 150,000
150,000แล้วก็ 30,000เนี่ยเราไปดาวใช่ไหม
ครับผม
ส่งเดือนละเท่าไหร่
มันก็150,000
150,000ใช่ไหม
ใช่
ส่งกี่ปี
3 ปี
3 ปี
ครับ
แล้วเราก็จะได้รถมา
ครับ
ถ้าเกิดออสได้รถมาแล้วออสขับเองได้ไหม
ได้
ขับรถได้เหรอ
ครับผม
โอ้โหเกียร์ธรรมดาหรือออโต้
เทวดาไง
ธรรมดาไง
ครับผม
เกียร์หนึ่งเข้ายังไงเกียร์หนึ่ง
พออย่างกับปิ๊กโป๊กปิ๊กโป๊กปิ๊ก
ปึ๊ก โอ้
ปิ๊กปอกปิ๊กปอก
ปิ๊กป๊อกปิ๊กป๊อกเกียร์สอง
ใช่ เกียร์สองเกียร์ห้า
ฮะ
นี่ห้า
ไม่เข้าเกียร์สองก่อนดิ
สองเนี่ยห้าไง
อ๋อแล้วสองแล้วไปห้าแล้วเกียร์ถอยหลัง
ครับ แล้วหลังแล้วจะยิ่งไง
อ๋อไปอย่างนี้แล้วก็ไปอย่างนี้
ครับผม
รถมีทั้งหมดกี่เกียร์
จองเกียร์
สองเกียร์นะครับผมหนึ่งเกียร์ครับจุ๋ยจุ๋ยว่าไงจุ๋ย
พี่จุ๋ยบอกเลิกกินแล้วข้าวมันมากะปงกาข้าวมันไก่นะครับ
ปากดีมา
เออ
แล้ว
จุ๋ย
เออ
ดาวบอกว่าถ้าเกิดออกรถมาแล้วให้ไปรับดาวด้วยได้ไหมเนี่ย
หุ้ยดาวเขียนมาเห็นไหมใช่ดาวป่ะ
ได้ไปเลยไปเลยค่ะดาว
โอ้ย
หันหน้ามานี่ใครจับหน้ามานี่
เออเออ
ไปเลยดาว
ไปรับดาวได้ไหม
ได้เลย
ไปรับที่ไหนรับที่ไหน
หนูจะมองไปแค
เดอะมอลล์บางแค
โอ้โหรู้จักบ้านดาวด้วยเหรอ
รู้จักจี
รักดาวไหม
จักจี
ถ้าเกิดรักดาวแล้วจะพาดาวไปทำอะไร
นอนนะ
ไปนอน
ใช่
นอนที่ไหน
บ้านผมนะ
ที่บ้านออสเหรอ
ใช่
นอนเสร็จแล้วทำไง
นุนยา
ที่อยุธยา
ใช่
พอนอนเสร็จปั๊บ
ว้าว
<laughs> ว้าวที่แปลว่าพูดใช่ป่ะ
ใช่
อืม
เนี่ยดาวเขาอุตส่าห์ไลฟ์มาครับว่าอยู่
ใช่ คิดถึงดาวเปล่า
โชว์จีโชว์จีมันก็โชว์ดาวจี
โทรหาใครนะ
โชว์ดาวหน่อย
โทรหาดาวหน่อยเดี๋ยวเปิดสายให้ดาวโทรเข้ามาเอาป่ะ
ได้เลยครับ
ดาวอย่าเพิ่งนอนนะอย่าเพิ่งนอนเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ออสร้อยเพลงแล้วเดี๋ยวดาวโทรเข้ามานะเดี๋ยวพี่
ก็ โทรมานะดาว
เดี๋ยวพี่เปิดสายให้ดาวโทรหาออสนะ
โอเค
โอเคป่ะออสคุยป่ะ
โอเคเอาหนู
โอเค
โอเค
เวลาคุยผู้หญิงทำไมตาเตอนี่หวานแหววออส
โอเค
พอ
เอานี่พอเลยเนี่ยเอานั่งก่อนนั่งก่อน
ดาวจ๋า
กินข้าวหรือยังจ๊ะ
ถามดิ
ข้าวยังครับ
กินข้าวยังครับออสคิดถึงนะ
อย่างนะถึงจัง ถึงจังเลยนะ
เออดาวคิดถึงออสไหม
ถึงมาก
จริงเหรอครับพี่ออส
จริง
แต่พี่ออสจะผู้หญิงกับดาวได้ยังไงอะ
อันนั้นมาละพ่อ
เมื่อกี้อันนี้ดาวไม่ใช่พ่อ
อ๋อพ่อเหรอ พ่อ
ค่ะ
พ่อ
รักดาวไหมคะ
ไม่
เอ้าเมื่อกี้ยังบอกรักดาวอยู่เลยอะ
อยากเลยอ่ะ
ถ้าเกิดรักดาวเอาดาวไปอยู่ด้วยคนได้ไหม
ไม่ได้
เอ้าทำไมอะ
ไม่รู้ชี
สวัสดีครับ
พอไม่เสียงนี่โอ้
เนี่ยมันเข้าได้ยินเนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดาวป่ะคะ
ดาวค่ะ
ได้ยินป่ะ
เงิน
พูดดิ
ดาว
ว่าไงครับ
อยู่ไหนจ๊ะ
อยู่บ้านอ๋อทำอะไรอยู่
อี ขอจัดการจ้า
เก่งจังเลย
อีบากดี
คิดถึงนะ
จ้า
เมื่อไหร่จะว่างมาชนแก้วกันล่ะ
โอ้เนื้อมาจ้า
พูดเขาดีๆพูดเขาว่าให้เข้าใจหน่อยดิมันจะเขาไม่เข้าใจเขาเจ้า
มี อ๋อ
ครับ
มีรถแล้วมารับไปกินข้าวด้วยนะ
ได้จ้า
ตอนนี้บอกออสมีรถแล้ว
ยังกับยังไม่รถแล้วดาว
แต่ไม่มีตังค์เติมน้ำมัน
เจอมาหน่อยมาหมด
<laughs> ปะโทจีบสาวไม่บอกน้ำมันหมดได้ไงอ่ะ
ทำไมพ่อก็เติม 500 อะพ่อ
ทำงาน
ไม่เติมเต็มถังอ่ะ
ไม่มีตังค์
<laughs>
ไม่มีตังค์ให้เรากินข้าวกับอะไรล่ะ
ไม่รู้ดาวจริง
ทำไมเดี๋ยวนี้หล่อจังเลยอ่ะ
อีเขินอะ
เอ้ยจริงนะเนี่ยหล่อขึ้นทุกวัน
อีจริงจัง
แก้มขาวเชียร์ขอหอมแก้มหน่อยได้ไหม
อ๋อว่า
ได้เลย
ไป
จุ๊บจุ๊บนะ
ว่า
จ้า
ตอนนี้ดาวทำอะไรอยู่ถามเนี่ย
พ่อนี่ถามจริงๆนะ
อ้าวก็ถามผู้หญิงนี่ว่าทำอะไรอยู่
โอ้โหพ่อ
อ้าวเดี๋ยวเขาก็ไปหรอก
โอ้โหไม่ได้อะไรอะฮะ
ถามที่ดาวมีแฟนยัง
ไม่มี
รู้ได้ยังไงอ่ะ
แล้วผัวแล้ว
อ๋อมีผัวแล้ว
ใช่
<laughs> แล้วบอกไม่มี
คิดถึงออสจังเลย
อืม
อืมทำไม
ติงตองที่ไหนล่ะกองแกง
เอ้ยก็แก่แล้ว
เอ๊ะ
โอ้
เอ๊ะ แล้วทำไมช่วงล่างสั่นๆอย่างไง
เขินเขิน
จะนอนยังง่วงนอนหรือยัง
ยัง ยังจ้า
เดี๋ยวนอนกอดกันนะ
จ้า
โอ้โหนอนกับเขาภาษีใช่ไหมคะ
ไม่
<laughs> ทำไมตอบไวจังอะออส
เอ้า
นอนด้วยกันสามคนนะพ่อสีด้วยพี่เอาพี่อู๋ด้วยนะ
ได้โอ้ได้ผมจะบอกได้พ่อชีไม่ไป
ให้พ่อไปด้วย
เออพ่อออกไปด้วย
ให้พ่อออด
ใช่
แล้วก็
แม่โอ้
แม่ โอ้
อ่ะ
แล้วดาวก็จะยอมให้ไปป่ะล่ะ
อ่ะไปไง
ถามที่ว่าให้ไปได้
มาทำแล้ว
ดาวจ๋า ดาวจ๋า
จ๋า
ให้พ่อออดกับแม่ทองใสไปด้วยไหม
ไม่เอาหรอกค่ะออสมาคนเดียว
อีตาเก่งมากเอ้ยอ่ะ
อยากอยู่กับออสสองคน
อีเขินอ่ะ โอ้ยฉันน่ะ
เขินทำไมล่ะ
ทำไมล่ะโอ้ไม่ละจ้า
ได้ไหม
ได้
อ
อืมเอือพูด
มใจดีจังเลย
ขอให้พี่ศรีไปอยู่ในเหตุการณ์ได้ไหม
ไม่ได้
ออส พ่อไปอยู่ในเหตุการณ์ไม่ได้เหรอ
ไม่ไปพ่อ
ขอพี่ขอพ่อแง้มหน่อยเดียว
ไม่พ่อไม่ไปนะพ่อ
พ่อจะแง้มแบบ
พ่อไม่ไปนะ
อ้าว ทำไมไม่ให้พ่อไปอะลูก
ไม่ไปพ่อ
ขอพ่อไปอยู่ในเหตุการณ์หน่อย
ไม่เอาพ่อก็นอนแล้วเนี่ยก็ยังไงอ่ะพ่อ
แล้วถ้าเกิดออสไปคนเดียวแล้วออสจะทำไงกับดาว
อ่ะก็นอนไง
เขานอนกับดาว
ใช่
นอนเสร็จปุ๊บ
นอน
นอนแล้วกินอะไร
อ่ะกินข้าวไง
กินข้าว
ได้
ข้าวมีแกงอะไรมั่ง
แกงเปิด
แกงเปิด
ใช่
เขากินเป็นหรือเปล่า
เป็น
ถามก่อนดิถาม
ถามแล้ว
ดาวกินเปิดเป็นไหม
กินเป็นกินกับออสให้ออสป้อนกินได้หมดแหละ
โอ้โหผู้หญิงคนนี้ก็กินเป็นทุกอย่างเลยนะ
โอ้ตาว่ะ
กินขี้กับออสก็ได้นะเนี่ย
เอ้ยนี่มันจริงเหม็น
แล้วทำไมอ่ะผู้หญิงชวนกินขี้กินดิ
พ่อ
กองเหลืองๆ
พ่อจะบัง
อ่ะฟัง
พ่อพ่อจริงได้จริงขี้ทำไม
เขาผู้หญิงให้ขี้มากิน
เขาจะขี้ทำไมอ่ะ
แล้วออสกินไหมล่ะ
แม่ก็ดูฉัน
อะไรนะ
มันอยู่ฉัน
อ๋อของฉัน
ใช่
ขี้ของฉัน
ใช่
ฉันกินของฉันเอง
ใช่ ทำไมอะพ่อยังไงอะ
ถามตอนนี้ดาวอยู่กับใครครับ
อยู่ใครอะดาว
ออสเจ้าชู้อะเสียใจ
ใช่ออสมีแฟนชื่อพลอยดาว
เฮ้ยไม่
ชื่อเมย์ด้วย
ออสเจ้าชู้อะเสียใจมากเลย
ออสพูดกับดาวดีๆอ่ะฟังดิ
พ่อฟังที จะฟังนะ
อ่ะครับ
เมย์
เมย์
อ่ะเมย์ฟังนะ
เมย์
ฟังนะ
อ่ะ
เมย์
ครับ
พลอยเตย
พลอย อ่ะ
อ่ะยังไงอะพ่อ
แล้ว ใช่แฟนออสป่ะ
ไม่มีแล้วดาว
อ๋อมีแค่ดาวคนเดียว
ครับผม
ตอนนั้นไม่อยู่กับดาวออสก็บอกว่าพลอยแฟนออส
ไม่มีนะ
จริงป่ะ
จริง
สาบาน
ไม่มี
ถ้าเกิดว่า
ว่านอน
มานอน
ได้
สบายใจ
แล้วก็โดยพอจะไม่ที่หลังแล้วพอแม่ไม่เอานะ นะแม่ไม่เอา
ครับเมย์ไม่
ดาวถึง
ซึ้งดาวเพราะรักดาว
ใช่ ไม่ได้ดาวเหยียดใจ
โอ้ดาวเสียใจ
ใช่
แล้วตกลง
อ๋อมีคนอื่นหรือเปล่าเนี่ย
เอา ดีป่ะ
ไม่มีดาว
ดาวอย่าไปเชื่อดาวอย่าไปเชื่อ
จริงเหรอ
จริง
ทำไมออสไม่เห็นโทรหาเลยตัวเนี้ย
โอ้โหจะเมื่อคืนพระเจ้าไม่ว่างอ่ะ
อ๋อ
ไม่ว่างแล้วเขานอนรอเขานอนรออยู่
โอ้โหก็นอนโอ้โหจะปาใจนะดาวอ่ะ
ออสอะไป
บ้านก็ไม่กลับเดี๋ยวนี้ไปนอนกับใครก็ไม่รู
เออ้ไปนอนใคร
เอ้าดาวนั่นเนี่ยนะดาวนะ
วันนั้นพ่อเห็นนะพาผู้หญิงลงคลอง27
เอ้าของมันมาตายนะครับ
ไม่ตาย เพราะว่ามันตื้น
เดี๋ยวหนึ่งก็ตายอ่ะ
ในคลองมีปลาไหม
ไม่มี
มีอะไรมั่ง
บิง
มีปิง ปิงหน้าตาเป็นไง
ฮะ
<laughs> อยากให้ดาวไปเที่ยวที่บ้านไหม
ดาว
ดาวจ๋า
ดาวจ๋า
จ๋า
จะไปเที่ยวเปล่าขา
ไปสิคะ
อีเก่งมากเอ่ยอ่ะ
ไปได้หรือเปล่าคะ
ได้ค่ะมารับนะ
งั้นขอไปนอนบ้านออสคืนหนึ่งนะ
ได้จ้าเก่งมากเออดาวอ่ะ
ที่บ้านดาวน้ำท่วมแล้วเนี่ย
เก่งมากเออดาว
เดี๋ยวพรุ่งนี้มารับดาวไปนอนด้วยนะ
ได้เลย
แล้วไปถูกป่ะบ้าน
เดี๋ยวแต่งตัวสวยๆรอเลยนะ
โจฟ้า
นะ
หนูจะมองไม่แคร์
อยู่ที่ไหนนะ
หนูจะมอง
เดี๋ยวมาบางแค
ครับ
จากนี่ไปไกลไหม
ไม่ไกลก็จะบังนะเราต้องไปเดียวท้ายนะ
ตรงไปเลี้ยวซ้าย
แล้วก็ปั๊บเนี่ยนะเดียวท้ายเลย
เจอคลองไหม
เนี่ย พอฟังผมดิ
ฟังโทษ
ฟังนะ
ครับ
ตรงมานะ
ตรงไป
ตรงไปปั๊บจะมองไปแค่เดียวท้าย
เลี้ยวซ้าย
ใช่
ถึงปั๊บถึงเดอะมอลล์ไหม
ไม่มีก็ไม่ได้ด่วน
อ๋อมีทางด่วน
ใช่
ยังไม่
ทางด่วน
ถึงเดอะมอลล์
เนี่ยหนูจะมองยังหนูจะด่วน
ตั้งต้นจากไหน
ใกล้ถึงหรือยังใกล้ถึงหรือยัง
ยังดาวก็ต้องไปนะครับ
ตรงไปเจออะไร
จบไป
ตรงไปเจอคลอง
ในคลอง เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
ก็ถึงบ้านเลย
ถึงบ้านเลย
ใช่
ตกลงถึงบ้านแล้วถึงเดอะมอลล์
แล้วมอ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วพอไปถึงปั๊บเจอดาวนอนอยู่กับใคร
อยู่เดียวไงดาว
จ๋า
เครื่องพ่อจัดการจี
เครื่องพ่อจากการ
จัดการพ่อเลยเนาะ
ไม่รักพ่อเหรอ
ไม่รักแล้ว
เอารักอูเปล่า
รัก
แล้วรักดาวเปล่า
รัก
รักมากไหม
มาก
มากแค่ไหน
อย่าพา
พ่อพาเลย
ถ้าออสไม่รักพ่อ
ไม่มันจะเก
เอ้ย ลิเก
โอ้
ตกลง จะนัดดาวไปกินข้าวตอนไหน
ดาวจ๋า
จ๋า
ตีสี่
นี่ฉี่ข้าวยังขา
ตีสี่กินข้าวหรือยังคะ
รอออสป้อนข้าวค่ะ
เฮ้ย
รอออสป้อนข้าว
ได้นะจ๋าเดี๋ยวก็บอกไปด้วยนะ
เอาพ่อออสไปทำไมเราไป
โอเค
เอ๊ะเก่งมากเลยอ่ะ ลูกเก่งค่ะ ไอ้ดาว
เดี๋ยวมากินข้าวกันนะ
จ้า
ร้องเพลงให้เราฟังด้วยนะ
จ้า
ใครช่วยพาลูกชายกูไปโรงพยาบาลหน่อยเถอะวะ
เดี๋ยวชนแก้วกันนะ
เออจ้าจ๋า
ลูกชายกูเป็นอย่างเก่าอีกแล้ว
พ่อยิง
จะไม่ถามซ้ำๆว่าเธอน่ะคิดยังไงแต่จะพูดย้ำๆว่ารักเธอรักเธอรักเธอได้ไหม แม้เธอไม่สนใจแต่มันก็ทำให้ฉันรู้สึกดี ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งเอาไว้และโปรดกดไลค์ ตอนนี้